ส่งงานครับ แจ๊ส GK นะครับ ท่อใบล้อ 15 นะฮะคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ ได้รางวัล remap งาน GK Meeting นะครับ 2022 นะฮะผมแจกไป 2 รางวัลนะฮะ คันนี้เข้ามาจัด แล้วนะฮะ ไมล์น้อยด้วย ประมาณหมื่นต้นๆเอง กลิ่นรถยังใหม่อยู่เลย <laughs> เกียร์ธรรมดาด้วยมันๆเลยนะฮะ โอเคก็ GK ผมปลดลิ้นหรี่ ทุกอย่างครบหมดเลยนะฮะ อ่ะโอเคก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับไม่ได้จูน5นาที10นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ มา speed test นะครับเปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวรอรถแป๊บหนึ่ง MT GK ขับสนุก <laughs> ลืมปิดกันลื่น ลืมปิด traction <laughs> เอาใหม่ นี่น้ำมัน E20 นะ สับว่าวตลอด <laughs> โอเค <laughs> พอแล้ว <laughs> อ่ะ โอเคครับก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Jazz GK นะครับเกียร์ธรรมดาลองดูนะครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ คันนี้น้ำมัน E20 ท่อใบหนึ่งนะฮะท่อยังอั้นอยู่นะ อ่ะ ก็ล้อ15นะครับปลดลิ้นหรี่ให้ครบแล้วนะฮะ ก็พีจูนะครับจูคันละ 3,500 บาทนะครับหลังจากนั้นก็จูนเก็บจุดเพิ่มฟรีนะฮะอย่างคันนี้ได้รางวัล remap มานะครับ ก็ทำอะไรหลังจากนี้ก็จูนเก็บจุดเพิ่มฟรีเหมือนกันนะครับ ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มไม่ได้อะไรนะฮะ อ่ะยกเว้นแต่สลับเกียร์อยากไปขับสบายขับเกียร์ออโต้อะไรอย่างนี้นะฮะ อันนั้นก็เสียค่าจูนหน่อยนะครับแล้วก็ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย73นะครับหน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับที่คลอง7ผมให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ แล้วก็ มีจูนนอกสถานที่นะฮะ ไปหมดนะฮะบวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง3ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะครับ โอเคก็ส่งงานครับ สำหรับ GK นะฮะ remap น้ำมัน E20 นะครับล้อ 15 ท่อใบเกียร์ธรรมดานะครับปลดลิ้นหรี่ครบๆแล้วนะฮะ ขอบคุณครับ